น้องๆ คะ มาสร้างกราฟคะแนนนับจำนวนรถที่ผ่านหน้าโรงเรียนของเราในเวลาหนึ่งนาทีพร้อมๆกันค่ะ นั่น รถสีฟ้า แล้วก็รถสีเขียว นั่นไง รถสีดำ แล้วก็รถสีดำอีกหนึ่งคัน แล้วก็มีรถสีเหลืองด้วยนะ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีฟ้าอีกคัน สีแดง สีฟ้า อ่ะ รถสีเขียวก็มา สีฟ้า นั่นสีแดงหนึ่งคัน แล้วก็สีแดงอีกหนึ่งคัน นั่นไงรถสีฟ้าหนึ่งคัน คันถัดมาเป็นสีดำ สีฟ้า แล้วก็สีฟ้าอีกหนึ่งคัน นั่นไงสีดำ แล้วก็สีดำอีกหนึ่งคัน เราใช้ข้อมูลเมื่อสักครู่มาสร้างแผนภูมิแท่งกัน ให้ใส่สีรถแต่ละสีลงด้านล่างตามรูปภาพ ใส่จำนวนลงไปด้านข้าง และระบายสีตามจำนวนรถที่นับได้ มีรถสีดำห้าคัน สีฟ้าแปดคัน สีแดงสามคัน สีเขียวสองคัน และสีเหลืองหนึ่งคัน ว้าว มันดูดีมากเลย เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ